อ๋อ
เออ ลงจากบนต้นไม้มาบอก
ผีลงจากบนต้นไม้มาบอก
<laughs> ไอ้คุณก็ฟังนะก็ว่าโลดตาม
<chuckles> สองงวดนะครับรอบเมื่อวานก็อันงวดก่อนไม่ได้มาเนาะยายเนาะ
เออ
อืม
ไม่มาหรอกก็มันไม่ได้ฟังได้นะนะ
เออไม่ได้ฝัน
มันก็ไม่รู้เรื่องรู้ราว
เออ
ลืมไปเลยไปลืมนะไปเลย
เห็นว่าอาจารย์ท่านบอกเป็นปริศนานี่ยาย
อันนี้ ท่านพูดพิจารณาท่านไม่ได้บอกอะไรนะท่านไม่ได้ว่าหมายเลขอย่างนั้นอย่างนี้ท่านว่าแต่ว่าเออ
เออท่านว่ายังไงท่านว่าไงยาย
คนตาย เอออายุแปดสิบสอง เออ
ของงวดก่อนนะยาย
เออ
ของงวดก่อนน่ะ
เออ เอาหมดก่อนก่อน หมดก่อนก็ศูนย์ ศูนย์สี่แปด หมดนี่ห้าห้าสี่แปด ห้าสี่แปด
อืม
อ่าแล้วก็ สองหกสองเจ็ด สองแปด
อืมท่านบอกตอนไหน
บอกว่าคำ วาน
บอกว่าข้าม
เออบอกบอกสองคำน่ะ
อื
เมื่อวานน่ะเมื่อวานสองคำ
ม เออ อาจารย์ท่านนี้มาจากไหนยาย
เออ จะท่านอยู่ไหนลูก ท่านเดินหาสะดุงท่านไม่เคยบอก
เออ
พูดแต่ท่านแต่
ท่านมาท่านเดินธุดงค์เนี่ย
เออท่านมาท่านเดินหาสะดุง
เดินพระธุดงค์
เขาก็ท่าน ว่าไปนอนอยู่เราก็จงไปชา
เออ
เราก็ว่าพี่มันลงมาหลอกอยู่อยู่ต้นโพต้นไทรอะไรท่านก็พูดแล้วพูดเลยท่านก็ว่าเออ
เออผีมาหลอกอยู่บนต้นไทร
เออท่านก็เล่า
เออแล้วผีเคยมาบอกเลขท่านไหมยาย
เออ ท่านก็บอกบอกบอกเองท่านท่านพูดสองหกสองเจ็ดสองแปด
เออ ตัวไหนยาย
สองหกสองเจ็ดสองแปด
สองหกสองเจ็ดสองแปดอ๋อ
เอ อ ลงจากบนต้นไม้มาบอก
ผีลงจากบนต้นไม้มาบอก
ไอ้คุณก็ฟังนะก็ว่าโลดตามไป
<chuckles> อ๋อผีลงจากบนต้นไม้มาบอก
อันนอนใต้ร่มไม้
เออ
ฝนติด เราจะรับก็มันรับไม่ได้ท่านมันมากวน
อืม
ท่านก็พูดแล้วท่านก็หัวเราะได้เองก็เลยฟังก็หัวเราะไป
อืม
จ้าก็ไรเลยแต่ ว่าท่านว่า ท่านบอกถูกที่หนึ่งท่านว่างี้
อืม
เออที่นี่ท่านก็ ว่าไม่ใช่มาหลอกมาล้อนมา อะไรเยอะท่านก็ว่าของท่านไปแล้ว
อืม
ท่านไม่ได้ว่าบอกจริงจังไงหรอกท่านก็ว่าคือก็ไม่มาหลอกมาหลอกอะไรหรอก แล้วก็กลัวไปอย่างนี้ ว่า สี่ห้าแปด อืมท่านก็พูดว่าสี่ห้าแปด
อืม
แต่ไอ้ไอ้ผีมันลงมาจากต้นไม้นั่น ใช่ครับ ผีมันลงมาจากต้นไม้นั่นว่า สองหกสองเจ็ดสองแปด
อืม
มันมาร้องบอกบอกอย่างนี้ว่ะ
ผีลงมาจากต้นไม้
เออมันลงมาจากต้นไม้
อ๋อ
มันอยู่บนต้นไม้
อืมค่ะ
เออท่านไปนอนอยู่ป่าช้านี่ยาย
แล้วเราอยู่ก็ป่าช้า
ผี
กลางกุฏ
เออ
นอนคนเดียว
ผีก็เลยลงมาจากต้นไม้มาบอก
เออผีลงมาจากต้นไม้มาหาท่าน
เออ เออ เออ
เออ
น่ากลัวสิเนาะยายเนาะ
น่ากลัวท่านก็ว่าไม่กลัว
น่ากลัวไหม เออ
ไม่กลัวหรอกมันลงมา ลงมาที่เบิ่มก็ มาหาท่านมาแหวกไอ้กุฏท่าน
เออ
มากวนแกท่านก็ว่า ไอ้จะนอนมากวนไอ้ มากวนไอ้นักหนาจีนอนท่านว่าท่านก็บอกงี้
อืม
ก็มาหาเลย
อืม
เออก็นั่งฟังดาวก็หัวเราะท่านท่านหัวเราะเองก็หัวเราะได้
ผีมาขอส่วนบุญแล้วยาย
อยากมีแม่นละวะ
บอกเลขถูกจะจะให้ท่านทำบุญให้แล้วยาย
เอ อนั่นแหละบอกให้ถูกจะทำบุญให้แล้ว น่าจะถูก
อืม
สองเจ็ดสองแปดนะ
อืมสองเจ็ดสองหกสองเจ็ดสองแปด
อืม แล้วก็
งามอยู่เดะค่ะเนาะ
เออ
อืม
คือยังไงสองหกสองเจ็ดสองแปด
รักแล้วลองดูป่ะ อืม
แล้วอาจารย์ที่ท่านเคยบอกแต่ก่อนท่านก็ไม่บอกอะไรนี่ยาย
ไม่พูดหรอก
อืม
ท่าน
ฝันก็ไม่ฝันเนาะ
ฝันก็ไม่ฝันท่านก็ไม่พูด คือว่าท่านกลัวน่ะ แต่ว่าท่านตั้งแต่เขาตั้งแต่ ดูกันว่าอย่ามือถามหาน่ะ
อื
ว่าท่านไม่ได้บอกเลยท่านก็ออกเองเลย
ม อ๋อ
ท่านไม่พูด
มีพระอีกองค์หนึ่งท่านว่าเจ้ามือตามหาก็เลยท่านก็เลยไม่พูดเลย
เออท่านเลยไม่พูดเลยก็อยากถามท่านก็เถียงก็อยาก ท่านก็เถียงว่าถามอะไร
อืม
เจ้ามือทางหาก็เขาถามก็บอกไปเองใครที่ไปรู้ผิดถูกท่านก็แก้ไป
เออ
ตั้งแต่นั้นเอง ไม่เคยพูด
อ๋อครับ
บอกหรอก ตั้งแต่ ปากกา กันโซยืนให้
อืม
เราก็ว่าแล้วก็ท่านบอกว่า หมายเลขโทรศัพท์ ท่านก็
อืม
พูดไป
ตั้งแต่เจ้ามือถามหาท่านก็ไม่บอกตรงๆเออ
ไม่บอกลงหรอก เองก็ไม่รู้
อืม
ท่านไม่บอก
อืม
เงียบมาเลย มีอาจารย์กระโดดเลย มันก็ คือมันก็คือคือกับอาจารย์หน่วยมันพูดคือกันเลยกัน
อืม
สองหกสองเจ็ดสองแปดอาจารย์หน่วยก็ว่าคือ
อ๋ออาจารย์นี่องค์หนึ่งก็ว่าคือกัน
เออ
ตรงกันอย่างงี้นี่
เออเออตรงกัน
โอ้คือเองยายเนาะ
เออเออ
แล้วอาจารย์องค์ไหนที่ว่าท่านบอกหกสามกับหกห้างวดก่อน
แล้วก็
องค์เดียวกันก็ที่บอกสองหกสองเจ็ดสองแปดนี่ไหม
เออแม่น
องค์เดียวกันนี่
เออ
อ๋อที่ว่าท่านไปพัดธุดงค์แล้วก็
เออเออ
ผีลงจากต้นไม้มาบอกนี่นี่
เออ
โอ้
เดินมาถึง นี่ลงมาจากต้นยางเนี่ยต้นยาง
ต้นยาง
เออต้นยางว่ะ
อ๋อ ผีลงมาจากต้นยาง
เออ
แล้วท่านได้อธิบายไหมหน้าตาเป็นไงยายผี
ท่านไม่อธิบาย
ไม่ใช่ผีหัวหลอนหรอกวะเนาะ
ชักนี่ ท่านก็พูดไปก็หัวเราะได้พูดได้
อืม ยายซื้อถูกไหมอ่ะหกสามกับหกห้า
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ทุบ
ได้จดไว้ไหม
เอ้ ไม่ได้จุดหรอกว่าไม่ได้จุดหรอกหาไม่เห็นหรอก
เออ หลงแล้วเนาะ
ลงลงกัน แล้วในยายไหนจะลงเนี่ย
เออ
ยายเรื่องแล้ว
บางทีอาจารย์บอกถูกสามตัวก็ไม่ได้ซื้อเนาะ
อืม ไม่ได้
อืมเป็นไงให้แต่หลงให้แต่ลืมเนาะยายเนาะ
ก็ดูดูยังว่ามันเป็นอะไรวะ
อืมก็ปกติแหละยายอยู่ได้แล้วเนาะเก้าสิบห้าเก้าสิบหกเลยเดี๋ยวนี้ เนาะ
ถึงแล้วเก้าสิบสองจะเข้าเก้าสิบสาม
เท่าไรล่ะ เออเก้าสิบสองเขาเก้าสิบสาม
อืมลองซื้อลองซื้อตามอายุเบิ่งจ้ะเก้าสองเก้าสาม
เออ
ตัวกลับ
เออตัวกลับ
นะคะสองเก่า
เออเออ
ก็ หกสามออกไปแล้วหกสามเก้าสามออกไปแล้วเหลือสองหกแล้ววะนี่
เออเออ
เนาะ เก้าสองสองหกนี่เนาะยายเนาะ
เออลองดู
อืม
อืม
ยายได้ฝันอะไรไหมยายตั้งแต่เลขออกมาเนี่ยคืนตับงวดมีไหม
ฝันบอกมันหลงเนอะจำไม่ได้แล้วฝันคือฝันอยู่แหละแต่ว่า
เออ
จำไม่ได้
อ๋อ
ฝันมันฝันยาวน่ะมันไม่ได้รู้เรื่องไปเที่ยวไปไหนไปลึงไปน่ะฝันจะไปเที่ยวเที่ยว
อ๋อมันจับใจความไม่ได้เนี่ย
เออจับเอาอะไรไม่ได้นั่นน่ะไปเห็นไอ้ประทินเห็นอีดวงเห็นอะไรไปเลยไปเลื่อนไปน่ะ
เออ
จำได้ว่าแม่ประทินว่า
เออ
ไปนั่น
เออ
ไปดวง เออ
ฝันไปทั่วไปเลอะไปเลื่อนยังไงในฝันจับใจความไม่ได้ฝันตีเป็นเลขไม่ได้อย่างงี้เนาะยายเนาะ
เอาไปเลยไปเลย เออไหนจำสีเป็นเลขไม่ได้มันไม่ได้เลย ชัดชันแน่นอนใส่พ่อเก
เออ อะไรนะอะไรติดมาน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะยาอะไรนะตรงเสือนะ เออ
อะไร
<laughs> ตกใจ ตกใจอะไร
พูดใหม่ใหม่
ใบใหม่
ตกใจ
ใบใหม่
ใบไม้แห้ง
ใบไม้
ใบใหม่หาอย่างนี้แล้ว
เออ
เอาไปเปล่าๆแล้วก็ไม่ใส่หรอก
อืม
โอ้
อยู่ก็อะไรใบไม้มาเต็ม ยายชอบตัวไหนไงชี้ให้ดูเรื่อง ยายชอบตัวไหน
ชอบ
เห็นไหมตาเห็นไหมชี้ให้ดูเรื่อง
บอกชอบเลยสองหกสองเจ็ดแหละ
สองหกสองเจ็ดนะ
เออ
สองหกสองเจ็ดสองแปดเนาะ
เออ
ห้าสี่แปดนี่ชอบไหมล่ะห้าสี่แปด
เออ สี่แปดห้าแปดเอาไป
อืม
ห้าสี่แปด
อืมห้าสี่แปด
อืม
ไม่ใช่มันจะออกตัวเดิมนี่เพราะว่าเมื่อกี้มันห้าแปดห้าสองแล้วก็มาแปด หกห้ามันจะไม่ห้ามันจะไม่แปด ห้าสี่อีกว่าเนาะใช่ไหมยาย
เนาะแปด
อืม
เออ
ห้ายังอยู่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
อาจารย์พระธุดงค์ท่านบอกมาอย่างงี้
เออ
แปดมันจะอยู่หลักร้อยอีกเหมือนเดิมแล้ววะ
อืม
อืม
ใหญ่เข้ามานี่มันไหนยังสิ้นเดือนนี่
อืม ยังเลยเดี๋ยวให้เดี๋ยวเอ็นจดให้ยายเอาไปนอนเสี่ยงเนาะยายเนาะ เอาไปนอนทับไหมเดี๋ยวแอดมินจดให้ใบหนึ่ง
อืม
เนาะ
โอ้
เอาไหม
เออเอออ๋อ
อ่ะแล้วจดให้ยายใบหนึ่งตัวใหญ่เลยให้ยายไปนอนทับเผื่อฟันดีเนาะยายเนาะ
อ๋อ อืม
อ่ะจดให้คุณยายสายหน่อย
อืม
ให้ยายไปนอนบางทีก็ฝันบางทีก็หลงหลงลืมลืมนี่ยาย
อืมลงบ่อยไปไหนไม่ได้
อืม อ่ะนะครับ เดี๋ยวให้จดให้คุณยายเอาไปนอนเสี่ยงนอนทับนะครับเผื่อฝันดีเนาะ ห่วย แปดห้าสี่สองหกสองเจ็ดสองแปด
มันก็ขอ ไหนก็
ฮะ
เออแต่มันจะใหญ่ไว้นั่นแหละบางที คิดดี
เอาไป
กระดาษที่เขียนคิดดี
เจ็ดดีเนี่ย
เอาไว้ให้ยายเขียนเผื่อปู่บอกเพิ่ม <chuckles>
ไม่ได้เขียนไม่ได้สิมัน
เออเอาไปยายเขียนเผื่อปู่บอกเพิ่ม
เออ
แม้แต่อาจารย์บอกมาอีกก็บอกได้เลยยาย
อืม
เดี๋ยว เอฟ ซี เขาจะไม่ถูก
เออค่อยดูก่อนค่อยรู้ท่านจะพูดยังไงจะช่วยอยู่หลายวันด้วยเนาะ
เออ เอออยู่หลายวันนี่แต่ถ้าอาจารย์ท่านบอกเพิ่มหรือว่าฟันดียังไงอย่างงี้นะ
เออ อันถ้า ไม่นั่นถ้ายายไม่ได้ถ้านั่นก็ถ้ายายไม่พูดไปก็มึงก็โทรมาด้วย
ครับผมเดี๋ยวจะโทรหาเนาะใกล้ๆบ้านเนาะ
เออ เออกันวันทุกทีที่รู้
อืม อ่าถ้าถ้าฟันดีก่อนก็ยายก็โทรหา
ไม่มีใครถูกงวดก่อนไอ้นี่ก็ไม่ถูก
เออเขาถูกกันทั้งนนดินแดงยายรางวัลที่หนึ่ง
หึ
ถูกรางวัลที่หนึ่งลวนดินแดง
อืม อืม
จักใบสองใบ
สองใบสิบสองล้าน
โอ้
ใกล้ถึงบ้านเองเลยเองยาย
โอ้ย
งวดนี้แหละว่าจะถึงบ้านเอง
เออเออลองซื้อจักใบก็ว่า
เนาะ นี่แหละตัวนี้แหละนี่ห้า สี่แปดนี่แหละยาย เนาะ
เออ
ไปเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยายจะลองซื้อจักใบวะดูก่อน
เออเนาะไป
ลองลองไปดอกเรียนเด่นไปน่ะคนที่ถูกไม่ซื้อไม่ซื้อดอกพูดพูดไปได้ไหม
เออ
ค่ะท่านผู้ชมแนวทางที่ปู่ให้มา ห้าสี่แปด สองหก สองเจ็ด สองแปด ก็ฝากตามความฝันของคุณยายด้วยนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ